ตอบคำถามปัญหาหลายๆอย่างของแต่ละคนที่บ่ทันได้อาจสามารถเข้าสู่ความสงบอันสูงสุดได้คืออัปปนาสมาธิหรือฌานสี่ก็แล้วแต่ เดียวกันนั่นแหละ ส่วนมากสิไปของค่าอยู่ตรงอาการปิติสิมีความสงสัยในอาการปิติ เอ่อ สงสัยในความรู้สึกที่ว่า อาการโยก อันนี้คือบ่เป็นตาตื่นเต้นตกใจปานใดดอกอ่าก่อนที่เข้าสู่ความมันสิผ่านอ่าอันดับหนึ่งอันดับสองคณิกะจังซี่ มันก็สิมีความสงบมั่งเล็กน้อยแล้วก็อุปจาระเริ่มเริ่มเกิดโตโตโตเขาสิระวังเข้าสู่อุปจาระนี่แหละมันสิมี อ่าหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้ความรู้สึกเข้า อ่าโยกหน้าโยกหลังโยกซ้ายโยกขวาแต่ว่าโยกมันบ่ได้โยกแห้งปานนั้นดอกมันโยกในความรู้สึกนั่นคือว่าแห้งซื่อๆแต่ว่าตัวกายจริงอ่ะก็โยกอยู่ห่างห่างบ่แห้ง เคลื่อนไปช้าๆ ต่อมาก็ ในลักษณะนี้ ก็คือบางคนก็ มีอาการโยกแล้วก็ไปใส่ ไปไปจออยู่ในความรู้สึกอาการโยกแล้วก็ว่าเอ๊ะ กูคือบ่ภาวนาจังซี่ก็มี บางคนก็ เมื่อมันสิเข้าถึง คำภาวนามันหลุดออกไปแล้วจังซี่คำภาวนาหลุดออกไปแล้ว อีกอาการหนึ่งสิคนติดขัดหลายก็คือว่าหายใจตีบหายใจตันหายใจฝืดเป็นอึดอัดเป็นแน่นๆจังซี่ถ้าเฮาผ่านความรู้สึก ในความยึด ในความสงสัยในตัวนี้ว่าคือหายใจบ่ออกคือหนัก เอ่อหนักไหล่หนักบ่าหรืออึดอัดในท้องเอ่อตีบหัวใจเป็น เอิ้นว่าเป็นเป็นหนักๆจังซี่ ลักษณะอาการสิให้แก้จังใด อันนั้นมันเป็นแค่เครื่องทดสอบว่าความเป็นจริงแล้วมันเป็นปกติของมัน แต่ว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเฮ็ดให้เฮาลังเลเฮ็ดให้เฮาสงสัยเฮ็ดให้เฮาย้าน ตกใจ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บ่เคยเห็นเคยเกิด วิธีแก้คือว่า บ่ต้องไปใส่ใจตรงนั้น ใส่ใจแค่ลมเท่านั้นเอง ตามธรรมดาแล้วค่ะ มันก็มีมันเป็นเป็นเครื่องผ่านของมันมันเป็นลำดับลำดับลำดับของมันตั้งแต่กี้เฮาเริ่มภาวนาจับลมหายใจความคิดก็ฟุ้งซ่านไปพุ่นไปพี่ไปหาผู้นั้นไปหาผู้นี้ เออหาบ้านหาเฮือนหาคนนั้นหาคนนี้ธรรมดาหรือว่าเฮาดึงเข้ามาเมื่อดึงกลับเข้ามาในคำบริกรรมพุทโธกับลมเข้าลมออกอยู่เรื่อยเรื่อยๆต่อมาถ้าถ้าจิตมันเริ่มรวมอ่ามันรวมคือรวมบ่ทันได้ถึงที่สุด อ่ารวมเป็นระดับของไผของมันในขั้นต้นแรก อ่าต่อมาก็กำลังสิขึ้นไปสู่อันที่สองเริ่มรวมเริ่มรวมแบบ เริ่มตั้งมั่นเริ่มตั้งมั่นเดี๋ยวบ่ทันได้แม่นตั้งมั่นเริ่มคงที่ ไปเรื่อยอาการปิติก็สั่นโยกหรือ มีอาการ จุกสีข้อคือสิน้ำตาไหลมั่งอันนี้คือว่าผู้ใดเคยติดปัญหาใดของไผของมันนั่นน่ะก็ให้นำเอาไปแก้เจ้าของเด้ที่นี่เว้าเว้าร่วม เว้าร่วม ถ้าของ ติดอาการโยกก็ บ่ต้องสงสัยว่าโอ้มันเป็นแค่อาการปิติเป็นเครื่องรั้งเป็นเครื่อง เฮ็ดให้เฮาสงสัยหรือเป็นเฮ็ดให้เฮาออกจากสมาธิเฮ็ดให้เฮาย้านเฮ็ดให้เฮากลัว ก็คิดไปแท้ที่จริงแล้วมันมันบ่เป็นหยังตัวนี่เออเพิ่นว่ามันบ่เป็นหยังแสดงว่าเพิ่นต้องผ่านมาแหละเพิ่นจังสิตอบได้เป็นได้ถ้ามันเป็นเพิ่นเป็นแล้วล่ะอันนี้ นี่อันนึงก็คือวิธีปลอบใจเจ้าของเอง พวกอึดอัดในใจพวก เป็นบีบๆหัวใจเป็นหัวใจเต้นแห้งๆเป็นคือใจสิขาดพวกนี้เออลักษณะนี้สิผ่านยากมันย่านตาย ความจริงคือมันย่านตายนั่น มันยังยังเป็นโรคอุปทานคือย่านตายนั่นอุปทานก็ดีกันนั้นก็แม่นอันนึง ในเนื้อยะนึง ความรู้สึกอันนี้ บ่ต้องไปใส่ใจในการพิจารณานี่เป็นลำดับขั้นของการที่เฮาจะต้องละ ละแต่ละอันแต่ละอันข้ามมันให้ได้ ให้เข้าใจคำว่าบ่ต้องไปสนใจพิจารณาในความรู้สึกอันนี้แท้ที่จริงแล้วโดยร่างกายโดยปกติ ของมันมันบ่เป็นไปตามนั้นนะแต่ความรู้สึกของเฮามันเป็น เออมันสิดึงเฮา รั้งเฮาเออพยายามเฮ็ดให้เฮาบ่เข้าสู่สมาธิอันตั้งมั่น นะ แล้วจังว่า ความรู้สึกโตมันรู้สึกโตอยู่แต่ว่านี่เอาความคิดทั้งเบิดนี่ ในสตินั่นแหละ เข้ามาจ่ออยู่เฉพาะลมเท่านั้นมันสิเกิดหยังขึ้นก็สร้าง ให้ตั้งใจในความตัดสินใจว่าเอ้าตายก็ตาย เออ ตายก็ตายโลดถ้ามันสิตายเพราะว่าภาวนาอย่างน้อยๆตายในภาวนานี่แม่นกูสิบ่รู้เห็นเป็นหยังก็ตามนี่ เออเพิ่นก็ว่ามัน มีสุคติ เป็นที่ไปอยู่แล้วนะ ผู้ภาวนาพุทโธผู้จับลมหายใจหยังก็แล้วแต่ไปเลย คือคือโสตายเลยตัดตายเลย อ่าให้มี ความคิดนิ่งนิ่งอยู่สตินี่จับอยู่แค่ลมหายใจนั่นแหละ <coughs> จับอยู่แค่ลมหายใจ เออบางคนเป็นหยังคือว่าเป็นคือสิดิ่งวูบแล้วก็ตื่นขึ้นมาเออ <coughs> นั่นแหละท่านี้โดยอีกศัพท์หนึ่งเพิ่นก็ว่า เออมันสิตกภวังค์แต่ว่าตื่นจากภวังค์ก่อนเข้าสู่ภพเดิมแหละเขาว่าภวังค์ก็ดีเออ เข้าสู่ภพเดิมแต่ว่า มันสิตื่นก่อนมันสิย้าน เอิ้นว่าย้านตกใจ มันเป็นวูบวูบวาบคือสิหล่นอยู่เรื่อยหล่นอยู่เรื่อยนะ ปล่อยเลยหล่นก็คือหล่นตายก็คือตายอึดอัดก็คืออึดอัด คือให้ให้ให้รู้ในความรู้สึกนี่เพื่อว่าสิคลายความสงสัยในอาการนี้ความรู้สึกนี้ให้ได้ ปล่อยเลยตายก็คือตายแต่เฮาโสตายแบบนี้ปุ๊บ เอิ้นว่ามันมันตัดกายไปมันตัดกายแล้วนี่ มันบ่เป็นห่วงในร่างกายแล้วผู้ใดก็เกิดมาตายทั้งนั้นนั่น อ่ะตายก็ให้มันตายถ้ามันตายจังซี่เฮาต้องผ่านความรู้สึกอึดอัดนี่ให้ได้ เออลมหายใจตีบตันฝืดฝืดเคืองแล้วแต่เออก็ให้มันรู้อยู่จังซั่นรู้สตินะรู้ร่างกายนี่ก็รู้รู้ด้วยความรู้สึกนะก็รู้ <coughs> สติแบบนี้ จออยู่ในลมโลด จออยู่ในลมเข้าลมออกตอนคำบริกรรมหายเฮาสิเห็นแต่ลมบัดนี้ เออลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกอย่าไปสนใจหยังคำว่าเห็นนี่คือสติเห็นความรู้สึกในในหันแหละให้มันเห็น ตัดความรู้สึกออกจากความอึดอัดได้แล้วตัดความรู้สึกออกจากความ โยกหรือความอย่างอื่นได้แล้ว เอาแค่ว่ามาจออยู่ในลมนี่แหละจออยู่ลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก แต่เฮาผ่านจุดนี้ไปเรื่อยโดยบ่สนอาการต่างๆหรือภาพนิมิตต่างๆสิเกิดขึ้นนะ เออ เมื่อมันถึงความสงบอันสูงสุดก็คืออัปปนาสมาธิ มันสิเผลอไปเองดอกมันสิหลุดไปเองกับแมนเผลอไปเองกับแมน เผลอไปเองเป็นซะก่อนจังสิเข้าใจคำว่าเผลอไปเอง อ่ามันสิ สงบ ดับได้นานหรือบ่นานน่ะก็ ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าของออกมาแล้วจังเว้าได้ดอกอาการนั้น ออกมาเว้าจังออกมาแล้วจังมาเว้าได้ว่า โอ้ยสบายโล่งแจ้งโอ้โหบ่เคยเป็นนั่นนี่เป็นความสุขอันเกิดจากสมาธิ เองเป็นผู้มี ในบันทึก หนังสือเพิ่นกะว่าเอกคตารมณ์เป็นผู้ มีอุเบกขาเป็นอารมณ์เดียวคือมันว่างจากความคิดปรุงแต่งแสวงหาใดๆทั้งสิ้นแล้วจิตมันสงบด้วยอำนาจสมาธิที่เฮาพยายามให้มันเกิดให้มันเข้าเออ ออกมาแล้วนี่สิรู้สึกเบาเบิดทุกอย่าง ออกมาแล้วได้จังเว้าได้แนวมื้อนี้เออบ่ทันได้ออกเว้าหยังบ่ทันได้ดอกสิโตแข็งหรือบ่แข็งเว้าบ่ทันได้ อันนั้นเพิ่นสรุปรวมอาการเพื่อให้เกิดคลายความสงสัยซื่อๆดอกที่ว่าสมาธิบางอย่างมันโตแข็งแบบนั้นโตแข็งแบบนี้ก็ก็ถือของเพิ่น ถือของเพิ่น แต่ว่าผู้เป็นเองโดยแท้จริงแล้วก็คือออกมาแล้วจังเว้าได้ บ่ได้รู้ดอกในตอนที่มันเป็นตอนนั้นน่ะเออออกมาเพิ่นเลยเทียบหาวิธีให้คลายความสงสัยคลายความกังวลซื่อๆ นั่นแหละหลายๆอย่างคนมันบ่ผ่านพื้นฐานมันบ่ผ่านพื้นฐานตัวนี้ก็เลยทำความเข้าใจกับตัวเองให้ดีซะว่าเออตายก็ตายเว้ยมึงสิอึดอัดมึงสิแน่นหายใจฝืดไตตันมึงสิเข่าหรือบ่หยังก็แล้วแต่ เออจับลมดีๆจับลมดีๆเออ หายเข้าหายออกหายออกมันเห็นฮอดลมพุ่นล่ะเออลมลมสิเป็นนวลๆขาวๆดอก วืดวืดไปวืดมาวืดไปวืดมาถ้าเฮาบ่สนใจอย่างอื่นสิเข้ามาพามาผ่านแสงวูบวาบหยังก็แล้วแต่มาผ่านเห็นนิมิตนั่นนี่ก็แล้วแต่มาผ่านแต่เฮาบ่สนใจเฮาอยู่สนใจอยู่เฉพาะกับลม เอาสติมาจับอยู่กับลมนี่เดี๋ยวมันเผลอพึดไปเองดอก อันนั้นแหละเผลอไปเองเป็นความสงบสูงสุดทั้งการบ่คิดแล้วอันนี้สิเป็นผู้มีความรู้อยู่เด่นๆว่างๆอยู่อยู่อีกอันนึงไป มันสิว่างอยู่จังซั่นว่างเพิ่นจึงว่าเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในเอกคตารมณ์อุเบกขานั่นเอง ออกมาแล้วดอกจังเว้าได้อันนี้ออกมา จังมาหาคำเว้า คำภาษาพูดภาษาเขียนเพื่อประกอบสิ่งเหล่านี้เพื่อให้เกิดการบรรยายให้ความเข้าใจซึ่งกันและกันซื่อๆที่เว้าอย่างนึงก็เจโตวิมุตติหลุดพ้นทางจิตคือมันบ่คิด บ่ทันได้แม่นปัญญาวิมุตติถ้าปัญญาวิมุตติก็อาศัยการคิดแล้วถิ่มในสิ่งที่คิดนั่นเอง บ่ให้มันเกิดอารมณ์ บางคนก็ถามว่าความหลุดพ้นนี่เป็นยังไง หลุดพ้นนี่หลุดพ้นจากอะไรอันนี้เป็นการลองความรู้ซื่อๆดอก ลองความรู้ <coughs> ส่วนมากก็คนธรรมดาอ่านมานั่นแหละฟังมาอ่านมา จากตำราและอาจารย์เพื่อ ถ้าเฮาตอบไปคือว่าผิดกับที่อาจารย์ของเพิ่นเว้าไว้หรือกับตำราที่ตอบไปจังซี่ก็สิส่ายหัวสิมีการดูถูก มีบ่แม่นว่าเออ มันบ่ได้แม่นหลุดพ้นจากการคิดเด้หลุดพ้นต้องหลุดพ้นจากการไม่คิดสิเด้เออบ่นำเข้ามาให้เกิดความรู้สึกเด้ แต่เฮาตอบเอาเฉพาะ ผู้ที่ นำปฏิบัติกันกันแล้วกัน <coughs> หลุดพ้นจากตัณหาคือความอยากได้ดังใจ หลุดพ้นจากอุปทานคือความยึดอยากให้เป็นดังที่ตัวเองคิดนะเนี่ยอยากให้เป็นถึงที่องค์คิดนะมันก็หลุดพ้นจากตัวตนพร้อมหลุดพ้นจาก อัตตวัตถุปาทานพร้อมไอ้หลุดพ้นจากศีลพุทธพานพร้อมหลุดพ้นจากความยินดีพอใจพร้อมคือกามราคะเนี่ยหลุดพ้นจากกามราคะ หลุดพ้นจากราคะแล้วค่าราคะแปลว่ายินดีพอใจยินดีพอใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสแม้ในอารมณ์ต่างๆที่สัมผัสเกิดขึ้น หลุดออกไปแล้ว บ่เป็นไปดังคิดอยู่แล้วเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง มองเห็นมันเป็นอนัตตาอยู่แล้วมองเห็นเป็นสุญญตาอยู่แล้ว หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่ตัวเองคิดตั้งเอาไว้หลุดพ้นจาก ศีลพตุปามาส ในในสิ่งที่ตัวเองเคยรู้เคยเห็นเคยเป็นหรือเคยนำมาปฏิบัติยังก็แล้วแต่ หลุดพ้นจากอัตตาและตัวตนพร้อมเนี่ยคำว่าหลุดพ้น เอาอย่างว่าเป็นเครื่องยืนยันความรู้สึกยืนยันได้ ว่าบ่มีความรู้สึก อิหยังกับมันอีกแล้วในลักษณะนั้นความรู้สึกนี่คือความรู้สึกตั้งใจในความพอใจหรือไม่พอใจสิมีแต่รู้กับรู้แล้วอันนี้เป็นเหตุอันนี้เป็นผลอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำ มันจะเป็นแค่นี้ ส่วนความรู้สึกทางกายก็เป็นปกติคือคนเฮานั่นแหละ เป็นปกติคือ หิวก็ฮู้จักว่าหิวว่าร้อนว่าหนาวว่าไข้ว่าป่วยก็รักษาหาให้อยู่ให้กินเจ็บท้องปวดท้ายปวดเหี่ยวก็ไปเฮ็ดเป็นธรรมดาคือร่างกายนี่มันเป็นเสมอกัน แต่ว่าจิตใจในความรู้สึกของใจนี่บ่มี บ่มีความรู้สึกว่าพอใจหรือบ่พอใจ บ่มีความรู้สึกแบบนั้น <coughs> นั่นจึงบอกว่าถ้าหลุดพ้นมันเป็นจั่งใดหลุดพ้นตามตัวหนังสือหลุดพ้นจากตัณหา เออหลุดพ้นจากตัณหา เออและอุปทานตัณหาหยังตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเอออุปทานสี่ กามุปทานทิฏฐุปทานศีลพัตุปทานและอัตตวัตถุปทาน เนี่ยหลุดหล่นหลุดพ้นจากหนังสือไอ้ไอ้ตัวหนังสือแบบนี้ แต่ว่าในตัวหนังสือแบบน้อมเข้ามามันถือกับความรู้สึกของเจ้าของดูบัด เอออันนี้ภาษานี่ เออภาษาใจภาษาความรู้สึกภาษาจริง ภาษาธรรมแท้เออ มันบ่แม่นของสิเอามาจำแนกแจกในเป็นภาษาเว้าภาษาเขียนสิเข้าใจง่ายพวกคนพวกนั้นต้องผ่านประสบการณ์ เมื่อผ่านประสบการณ์ละความรู้สึกต่างๆหันใดตั้งหากล่ะ จังสิเอิ้นว่าหลุดพ้น อันนี้ก็แค่ว่าให้เนยยะเด้บ่แม่นเครื่องยืนยันไม่ใช่เครื่องตัดสินของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งหรือว่าสิ่งที่เราเคยทำมาจะเอาไปตัดสินยืนยันกับไผแค่เว้าให้ฟัง เออพูดให้ฟังไม่ได้พูดให้เชื่อ เออต้องผ่านประสบการณ์มาสก่อนคนพวกนี้บ่แม่น หลุดพ้นจากการนึกคิดเอาตามหนังสือเด้เออเพิ่นหลุดพ้นจากหยัง เออราคะตัวเดียวมันก็โทสะโมหะก็จบแล้ว คือความยินดีพอใจตัวเดียวนั่นแหละในความยินดีพอใจอ่าก็เลยมี กลไกการทำงานก็คือว่าอุปทานสี่นั่นเอง กามุปทานทิฏฐุปทาน ศีลพตุปทานอัตตวาทุปทานเนี่ยจริงๆมันโตเดียวกันนะสิเอาตัวใดตัวหนึ่งขึ้นก้อนก็ได้ได้ทั้งนั้น นี่ถ้าเฮาเข้าใจในความรู้สึกตัวนี้เดี๋ยว คลายความรู้สึกในความพอใจตัวเดียวมันก็จบละ อันนี้คือ พูดให้ฟังไม่ได้พูดให้เชื่อ ทุกคนต้องผ่านประสบการณ์นี้บ่แม่นผ่านประสบการณ์แค่การคิด การใช้เหตุผล คาดคะเน แล้วก็ลงตามข้อสรุปแบบนั้นแบบนั้นมันสรุปได้ถือเบิดนั่นแหละ ถ้าคนชำนาญเจนจัดในการ อ่านมาสรุปได้แต่ว่าความรู้สึกของตัวเองจะวางได้หรือไม่ หลุดพ้นทางจิตคือการทำสมาธิอันสูงสุดหลุดพ้นก็คือ อัปปนาสมาธิหรือฌานสี่ ตอนนั้น มีความ อุเบกขาอย่างเดียวว่างอย่างเดียว เออนี่ว่างเป็นคือยังสิบ่มีหยังเกิดขึ้นสบายนี่ เออเนี่ยเป็นเป็นความสุขอัน เกิดจากสมาธิที่มีความว่างคนเฮาแต่บ่คิดหยังมันก็บ่ทุกข์เท่านั้นแหละ ก็เลยว่าหลุดพ้นจาก จิตคือความคิดปรุงแต่งต่างๆนานา เออแต่ว่าต่อมานี่ออกมาแล้วนี่พึบนี่ เวลามีการกระทบกระทั่งซึ่งกันและกันเบิ่งดูมันสิทันหรือบ่ทัน ถ้าทำอารมณ์ความรู้สึกได้เหมือนกับตอนที่เข้าสู่อัปปนาสมาธิหรือความว่างในขณะนั้นได้ทั้งๆที่ย่างไปย่างมาเห็นกันนี่แหละ เออ สมมุติว่าเขามาย่องแหละสิดีใจอยู่บ่นั่น ยังเด้แต่ว่าดีใจปลื้มแบบนั้นแบบนี้ เออในในความรู้สึกเด้นี่อันนี้พูดถึงความรู้สึกแล้ว เออถ้าเขามาด่าเด้ศูนย์ฮึบขึ้นมาทันทีเนี่ย ฟังดีๆมีอารมณ์ล่ะเนี่ยมันยังบ่เอิ้นว่าปัญญาเด้นี่ ยังบ่เอิ้นว่าหลุดพ้นทางปัญญาเด้ เพราะซั่นเจโตวิมุตติผู้ใดเข้าสู่อัปปนาสมาธิใดกับผู้นั้นก็รู้ว่านั่นคือความหลุดพ้นสูงสุดทางจิตคือการไม่คิดนั่นเอง มันสิอยู่ในความว่างอย่างอารมณ์เดียวคือเรื่องอุเบกขา เป็นผู้มีสติรู้อยู่ในอุเบกขาเป็นเอกคตารมณ์เนี่ยยังเป็นอารมณ์นั้นอยู่ แต่ถ้าหลุดพ้นทางปัญญาเด้คือการกระทบกระทั่งกัน ในการคำเว้าคำจาหยังก็แล้วแต่ถ้ามันบ่ถ้ามันบ่ถูกใจในสิ่งที่ตัวเองคิดไว้เด้นั่นเห็นบ่ล่ะกะราคะก็มีคือเก่าทิฏฐุปาทานก็มีอัตตวัตถุปาทานศีลวัตถุปาทานกามุปาทานก็รวมอยู่ในหันคือเก่าเอาความรู้สึก ที่มันสิศูนย์หรือว่าศูนย์โมโหหรือไม่โมโหเรามาเป็นเครื่องยืนยันเออโดยสติที่มั่นคงมั่นไว้แล้วถ้าผู้ผู้เพิ่นเฮ็ดได้ เพิ่นเฮ็ดได้มันสิรู้ทันเบิดนั่นแหละรู้ทัน เออรู้เท่าทันสิ่งที่คิดปรุงแต่งไปว่ามันสิเกิดภัยอิหยังเกิดขึ้นอันนี้ผิดหรือถูกก็สร้างเขาเจ้าว่ายืนยันตัดสินแต่ว่าเขารู้รู้รู้กับรู้นั่นแหละ แล้วก็บ่ได้เอาแต่ของไปเป็นผู้รู้พร้อมมันสิรู้อยู่ภายในของมัน การแสดงธรรมหรือว่าการตอบโต้ซึ่งปัญหาซึ่งกันและกันก็มีเป็นธรรมดา แต่ในในความจริงของเขาเจ้าเองสิบ่ยืนยันสิบ่ตัดสินบ่หยังเพียงแต่ว่าเจ้าถามมาข้อยก็ตอบไปตอบไปตามนี้ตามนี้ เออตอบได้ทั้งสองอย่างสองอย่างตอบได้ตามตัวหนังสือตำราและอาจารย์เคยว่ามาและตอบได้ตามที่เจ้าของเป็นมาอีกอันหนึ่งแต่ไม่ยืนยันตัดสินเด้ในในจริงๆของเขาเจ้าน่ะบ่ต้องการเอาชนะกับไผนี่ก็คือเว้าไปเว้าแล้วแล้วเว้าแล้วแล้วนะลักษณะนี้ จึงบอกว่าหลุดพ้นจากสิ่งใดจากความยึดมั่นถือมั่นในราคะ คือความพอใจเนี่ยพอใจทุกอย่างพอใจจากทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสและอารมณ์บ่มีความพอใจแล้วจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่น <coughs> อย่างนั้น นะเมื่อมันมีความรู้ทันตัวนี้แล้ว ความคิดเห็นที่เอาเคยเคยแสดงความคิดเห็นเพื่อให้ ผู้อื่นมาเข้าใจเจ้าของหรือเพื่อให้เห็นเหตุเห็นผลตามเจ้าของได้ยินได้ฟังตามเคยกระทำมาหยังกระสร้าง เขาเจ้าบ่นั่นแหละบ่บ่บ่อธิบายต่อไปแล้วถ้ามันหลุดอยู่ในนี่แล้วเพียงแต่พูดไปตามเหตุและปัจจัยซื่อ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี สิ่งนี้ควรสิ่งนี้ไม่ควรสิ่งนี้น่ากระทำหรือไม่น่ากระก็แล้วแต่นะ พอเข้าใจดอกเอาไปแก้เจ้าของเอาเองสำหรับ คือเฮา เอาเบิดตั้งแต่เริ่มสมาธิแรก ตอบให้เบิดนั่นแหละส่วนการสิเข้าใจหรือว่าเข้าใจนั่นก็เป็นเรื่องสติและปัญญาของไผของมัน ในในการพิจารณาแยกแยะเอาเอง บางอย่างถ้าเฮาบ่ทันเข้าใจอย่าเพิ่งประมาท เมื่อประมาทแล้วเมื่อดูถูกแล้วปุ๊บมันสิเป็นของที่ขัดกับของไว้เอง หลายๆคนสิเป็นจังซั่นอันนี้ไม่ถูกอันนี้ผิดโอ้ยมันสิสั่งสมความคิดเห็นของเจ้าของขึ้นมาเป็นเครื่องขวางปัญญาของตัวเองนะเป็นจังซั่นเอ้าพอ
สาธุ